ก่อน อาจเป็นการจับคู่แบบใหม่ก็ได้ จุ่มช็อกโกแลตแล้วก็ลอง อืม นี่มันวิเศษจริงๆ พออร่อยมากเลยฉันชอบ จากนี้ไปฉันจะกินแค่เบอร์เกอร์เคลือบช็อกโกแลต เยี่ยม ใกล้จะหมดแล้ว อืม สุดยอด ซูซี่ตอนนี้ตาเธอ จริงเหรอ แต่ฉันไม่อยากกินนะ ฉันไม่เคยกินวุ้นกับแตงกวา แต่ฉันก็รู้ว่ามันไม่อร่อย โอ้ย จุ่มวุ้นในช็อกโกแลตเยอะๆ
Oh, man!
อืม มันไม่อร่อยเลย ฉันคิดไม่ผิด มีแตงกวาด้วย เออ
What?
ต้องลองจุ่มในช็อกโกแลตดู ช็อกโกแลตเยอะๆ เอาล่ะ ทีนี้ก็ลองได้ โอ้ไม่ ไม่อร่อย ฉันไม่ชอบ เหลืออีกนิดเดียว กินไม่หมดได้ไหมเนี่ย
Really?
อืม
Oh, oh no!
เธอต้องกินให้หมดนะซูซี่ ก็ได้ ฉันทำได้ เฮ้ย